มึงแม่งเมาแล้วมึงอย่ามางี่เง่า มึงเป็นไรวะ มึงจะเพิ่งมางี่เง่าตอนนี้ได้ไหมพัด
แล้วทำไมวะ ทำไมกูจะงี่เง่าไม่ได้ กลัวมันรู้เหรอ
ไอ้พัด
ฮะ ทำไมวะ แคร์มันมากเหรอ
เฮ้ยมึงเสือกอะไรกับเพื่อนกูนะวะ
แล้วมึงเสือกอะไร
ไป
เรื่องของกูกับมัน
แล้วมึงมีเรื่องอะไรกับมันวะ ฮะ
ไม่มี บอกเขาไปดิ เชี่ยพัดมึงเป็นเชี่ยอะไรของมึงเนี่ยฮะ มึงจะงี่เง่าตอนนี้ได้ไหม
มึงอยากรู้นะเหรอ
ไอ้พัด
ทำไม
มึงเป็นเชี่ยอะไร
ทำไมกูจะพูดไม่ได้
เฮ้ย มึงออกไปดิมึงเหี้ยอะไรวะ
มึงเสือกอะไร
ไอ้เชี่ยพัดใจเย็นๆได้ไหม เชี่ยพัดมึงหยุด มึงก็หยุดด้วย มึงกลับไปก่อนไป กูบอกให้กลับไปก่อน
มึงแน่ใจนะว่ามึงไม่มีเหี้ยอะไรกับมันอะ
กูบอกว่าไม่มีอะไร มันก็คือไม่มีอะไรเว้ย มึงกลับไปก่อน